มันก็ยังมาคิดถึงมันเด้งขึ้นบนมันก็ยังออกตรงอยู่เนาะ
ครับ ครับออก67ตรงๆเลยครับปู่
ใช่
ครับ
มันขึ้นบนได้
ครับมัน
เนี่ยที่มันผิดก็เพราะว่ามันขึ้นบนนี่
ครับมันเคยมาบนแบบนี้บ่อยไหมครับปู่
มันไม่เคยนะธรรมดามันก็ไม่เคยนะ
ครับ
ถ้ามามันก็จะมาล่างของมันตรงๆนะ
อ๋อปกติปู่ให้ล่างมันก็ออกล่างแบบนี้ตรงๆเลยใช่ไหมครับ
มันก็จะออกตรงๆอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ยังไงงวดที่แล้วมันยังไงไปเด้งขึ้นบน
ครับ อืมถูกอยู่นะครับปู่แต่ว่าปู่ให้เลขล่างเนาะมันไปขึ้นบนนะครับผม ครับ
แต่งวดนี้ปู่ก็ได้อยู่นะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเลขบน มันตรงกันมันตรงกันกับเลขล่าง
อ๋อครับครับ ส่วนของงวดนี้ปู่คำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับ
จะคำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับอืม
ก็เพิ่งเสร็จนะเพิ่งเสร็จเมื่อวาน
ครับอ๋อครับก็ ถามว่าถ้าเกิดว่ามันเข้านี่มันก็จะเข้าตรงๆเหมือนที่มันออก67นี่ใช่ไหมครับปู่
ใช่ถ้ามันเข้ามันก็จะเข้าตรงๆอย่างนั้น
อ๋อครับ ก็อ๋อปู่ไม่คิดว่ามันจะออก67ตอนแรกปู่คิดว่ามันจะออกล่างงี้ใช่ไหมครับไม่ออก67เนี่ยครับ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะออกล่างด้วยแต่ว่าเลขล่างกับเลขบนมันได้มันมาได้ตรงกันไงไม่ใช่มันจะออกบนหรือออกล่าง
ครับ อ๋อครับ อ๋อคือ 67นี่ปู่คำนวณได้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างใช่ไหมครับ67
ก็เลย ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อครับ อืมก็คือสูตรบนกับสูตรล่างของปู่นี่เป็นคนละสูตรใช่ไหมครับ
ใช่คนละสูตรกันคนละสูตรกันแต่มันมาออกตรงกัน
อืม ครับ แต่ว่าที่ปู่เอามาแบ่งปันให้กับช่องทางช่องนิวพารวยนี่คือว่าเป็นสูตรล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
ใช่สูตรล่างอย่างเดียว
อืมครับก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับปู่แต่เสียดายมันไปออกบนเนาะปู่เนาะ ครับ
<laughs> นี่แหละ มันคนที่เล่นก็จะไม่ค่อยได้นี่แหละ
ครับครับ ก็ธรรมดาเนาะบางทีของปู่ให้ล่างบางทีก็มีไปออกบนมั่งเป็นบางงวดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นี่แหละมันก็เพิ่งนี่แหละเพิ่งโดนนี่แหละ
ครับ อืมไม่แน่ว่าอาจจะมีท่านผู้ชม FC ทางช่องได้โชคได้ลาภกับปู่ก็ FC ท่านไหนอยากจะร่วมบุญกับปู่ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับผม
คือหมายถึงว่าเนี่ยอย่างก็เราทำไปอย่างเงี้ยถ้าใครอยากเล่นกลับตัวหรือไม่กลับตัวอะไรก็แล้วแต่นะจริงๆเลยสูตรมันเดินตรง
ครับ
ธรรมดาสูตรของมันเดินตรงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้ออกกลับตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะยาก
อ๋อครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างงวดเมื่อกี้67ก็ออก67ตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
ได้มันออก67ตรงๆแต่ว่ามัน ขึ้นบนเท่านั้นเอง
ครับ อืมแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ FC แต่ละท่านใช่ไหมครับปู่ว่าจะกลับหรือว่าขึ้นบนอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่ FC เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ลองพิจารณาดูลองเทียบเคียงกับอาจารย์อื่นดูมั่ง
ครับ
มันใกล้เคียงกันไหมเขาวางหลักสิบหลักหน่วยมายังไง เพราะว่างวดนี้อาจารย์ก็เปลี่ยนเป็นมีตัววิ่งติดไปด้วย
อ๋อ
คือไม่จับเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าจับหลักเป็นจับเป็นที่แน่นอนว่าตัวนั้นอยู่หลักสิบตัวนี้อยู่หลักหน่วยแค่นั้นเอง
ครับ
มันจะได้ดูไม่สับสนมากไงจะขึ้นเป็นเนาะหลักสิบ3ตัวหลักหน่วย3ตัวบางที FC ก็จะสับสนเนาะ
ครับ
บางคนไม่เข้าใจ
อืมครับ
ก็เลยขึ้นเป็นตัววิ่งด้วยดีกว่า
ครับ ครับปู่ สำหรับงวดนี้ปู่คำนวณได้ตัวไหนบ้างครับงวดนี้
งวดนี้เลขวิ่งก่อนวิ่งล่างก่อนเนาะ
ครับ ครับวิ่งล่างครับ
วิ่งล่างเด่น8
8ครับ
รอง5
รอง5ครับ
จับคู่เลย
ครับจับคู่ครับ
80
ครับ
85
ครับ
84
ครับผม
82
82
ทีนี้กัน2ชุดแล้วกัน2ชุดเหมือนเดิม
ครับ
กัน83กับ87
อ๋อกัน83กับ87ครับอ๋อ
อีตัวนี้เรียกตัวสำคัญ
ครับอ๋อก็จะมี
ดีไม่ดีเดี๋ยวมันดิ้นขึ้นบนได้
ทั้งหมด อ๋อครับ อ๋อ
ทีนี้ตัวเน้นนะเน้น
ครับ
85กับ82
อ๋อครับเน้น85กับ82
เน้น2หาง
อ๋อไม่แน่งวดนี้อาจจะมา อ๋อเลขตัวเดิมใช่ไหมครับปู่82
882เลขตัวเดิม
อ๋อครับ งวดก่อนออก 28งวดนี้อาจจะมา 82ก็ได้ใช่ไหมครับปู่
มัน ใช่ เพราะว่าอีกอย่างมันเป็นเลขสัญจรเนาะ
ครับ
ยังไงก็ต้องพิจารณาดีๆเนาะก่อนจะลงทุนก่อนจะตัดสินใจอะไรต้องคิดดีๆหน่อย
ครับปู่
เกิดเขาล็อกขึ้นมาแบบว่าเขาล็อกให้จังหวัดเขาอย่างเงี้ยบางทีของเราอาจจะพลาดหมดเลยก็ได้
ครับครับปู่
ต้องไประวังใช่
ก็ทุกแนวทางมันมีสิทธิ์ออกได้เหมือนกันหมดทุกตัวใช่ไหมครับปู่
ได้มันมีสิทธิ์ออกแต่เราก็ทำตามสูตรของเราเนาะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ส่วนเขาจะล็อกหรือไม่ล็อกอันนั้นเราไม่รู้อ่ะ
ครับครับปู่ครับ
<laughs>
อืมครับก็คืองวดแต่บางงวดปู่ก็ทำได้4ตัวบางงวดปู่ก็ทำได้6ตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่บางวันก็4ตัวไอ้ตัวกันเนี่ยเพิ่งลงเนี่ยเพราะว่าธรรมดาก็จะไม่ค่อยลงทีนี้รู้สึกว่ามันไปออกตัวกันเงี้ย
อ๋อครับ
รู้สึกว่าไม่ออกตัวกันแต่ตัวกันเราก็ทำเป็นตัวกันเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ ครับแต่ว่า
ถึงมันจะออกตัวกันก็ช่างมัน
ครับแต่ว่ารู้สึกจะออกตัวกันบ่อยนะครับปู่
นั่นแหละมันส่วนใหญ่มันจะไปตัวกันไงก็เลยต้องลงตัวกันไว้ด้วย
ครับ อืมครับ ก็คือ ของปู่นี่จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับผม
สงสัยงวดนี้ไม่มีของสุดท้ายแล้วเพราะว่าลงตัวกันเรียบร้อย
อ๋อครับครับ
นะ
ครับ
จะมีเนี่ยแหละเที่ยวเดียวเลย
ครับ
คือจะได้ไม่ต้องสับสนไม่ต้องมารอว่าจะมีโค้งสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องรอ
ครับ
ถ้าตัดสินใจซื้อได้เลย
ครับปู่ อ๋อครับ
ก็ยังว่าการทำสูตรเนาะแต่ละอาจารย์ก็มีความมั่นใจของตัวเอง แต่ว่าจะมาตามสูตรหรือไม่แค่นั้น
ครับ ครับสำหรับแนวทางของปู่ถ้าเกิดเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นของปู่นี่ถือว่าไม่เยอะนะครับ ครับ
ธรรมดามันก็มีแค่4ชุดแต่ทีนี้ เรามาทำแล้วรู้สึกว่ามันไปตัวกันซะเยอะไงไปตัวกันซะเยอะก็เลยต้องลงตัวกันไว้ด้วย
ครับ เพราะว่าจากที่แอดมินสังเกตมาของปู่เวลาเข้าเนี่ยมันเข้าตรงๆเลยครับไม่ได้เข้าตัวกลับ
ใช่จะเข้าตรง
ครับ เดี๋ยวยังไงงวดนี้ก็รอลุ้นกันอีกทีเนาะถ้าเกิดว่าปู่มีแนวทางเพิ่มเติมไงเดี๋ยวแอดมินโทรหาโค้งสุดท้ายนะครับ
จัดได้
ครับปู่เน้น85กับ82ใช่ไหมครับ
ใช่เน้น85กับ82
อืมครับก็ปู่ได้ยังสร้างอะไรอยู่ไหมครับตอนนี้ที่วัดครับ
ไม่ก็มีสร้างพระนอนอยู่ แต่ก็จริงๆเลยเราก็ไม่ได้บอกบุญอะไร
อ๋อ ครับ
แล้วแต่ว่าใครอยากทำบุญเขาก็ร่วมมาทำแค่นั้นเอง
อ๋อครับครับ เป็นพระนอน
สร้างพระนอนองค์ใหญ่สร้างพระนอนองค์ใหญ่
อ๋อ ครับครับ อืมครับเนาะ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับปู่ก็ร่วมบุญกับปู่ก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับผมครับก็
ใช่ได้จ้ะ
ครับก็ขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีทุกคนแล้วกัน
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ล่างอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ